ค่อยๆต้องไล่ไไม่ค่อยก็เอวแต่ว่าต้องต้องไล่ไปตีละขั้นอีละขั้นเกิดขั้นทุกอย่างถ้าไปดูมันไหนว่าดีดีกันนะซึ่งเป็นปืนคล้ายๆของของของเล่นอย่างเงี้ยก็มันทำมันละลายแบบดีดได้แล้วก็มันไปดัดแปลงเป็นอาวุธที่ร้ายแรงมากก็ต้องควบคุมใ้หม เกี่ยวกักฎหมายให้ไปถึงเรื่องของสีเทียเอาวุใช่ใช่ใชก็ได้เรียนท่านไปแล้วว่ากฎหมาย่านมันติดปัญหาด้วยกฎหมายตั้งแต่ปีอะไรสองพันสี่ร้อยกว่ามั้งอย่างเงี้ยก็ต้องมาท่ามีความจำเป็นต้องแก้ไขพรบก็แก้ไขเพราะท่านรัฐมนตรีท่านก็มีนโยบายชัดเจนที่จะให้จำกัดกับการใช้อาวุธปืนเหล่านี้ เรามีาาการประสานกัทางตำรวจยังยกตัวอย่างผมก็ได้ให้ให้แนวคิดท่านอาชีพดีองการปกครองก็จะบอกว่าไม่มีแล้วนั้นที่คนบอกโอ๊ตอยากจะพกปืนเพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองไปมีเรื่องดีราวกับใครก็เลยต้องพกปืนหรือนี้ไม่ได้และไม่ได้อีกต่อไปปืนหรืออาวุธต่างๆอาวุธที่จะใช้ป้องกันตัวเองหรือสามารถทำร้ายชีวิตคนอื่นได้ถ้าจะมีการพกปานแล้วก็พกปานได้เฉพาะเจ้าหน้าที่ของบ้านเมืองเราได้มีการสถาปานกทางตำรวจเนี่ย ก็ประชุมวันนี้วันี้เมื่อประชุมนะครับตรงไหนที่ต้องประสานกน่วยงานหน่งเราเราก็ต้องประสานตรงไหนที่เราสามารถทำได้ i n เ o u s e ก็คือทำได้ด้วยด้วยเหมืองงานของกระทรวงมหาดไทยเอเพิ่ก็จะได้ดำเนินการกรณีเด็กอาย่ำว่าระดบมที่ปิาะยังไม่บรรลุที่ภาวะถ้าไม่กลัวที่จะมีโอกาสเข้าไปซ้อมหนึ่งเป็นหนี่งเป็นต้น หรือว่าการบอกว่าโอ้อต้องมีใบใบพกปืนเพราะว่าไม่ได้เอาไปยิงใครหรอกแต่ระหว่างการนำานํนไปซ้อมไปซ้อมที่สนามที่พืออะไรอย่างนี้เป็นต้นก็เลยต้องมีใบอนญาตพกปืนเอาละที่ผ่านมามันเป็นแบบนี้อย่างนี้ไปนั้นก็เดี๋ยวลองดูดีิคือก็ต้องบังคับกันว่าคนที่ ดูเรื่องการมีปืนในกีฬาก็ฝากเรื่อง้ที่สนามมีปืนเอาออกมาไม่ได้นี่เ็นต้นก็เป็นแนวทางที่เราก็ต้องให้ไปแต่ว่าการออกมาเป็นระเบียบหนึ่งสองสามสี่ห้ก็ต้องให้ทางกรมการปกครองึ่นเป็นหน่วยปฏิบัติได้นำเสนอ,อด้วย